สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ผมทนายกอบ หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็นิ่งกันไปครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง เมื่อไฟแนนซ์จะมายึดรถของคุณ คุณมีวิธีรับมืออย่างไร วันนี้จะมาพูดเรื่องกรณีรถ ไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์นะครับ ปัจจุบันธุรกิจการให้บริการด้านสินเชื่อของไฟแนนซ์นะครับ มีการแข่งขันกันสูง แข่งขันกันบริการให้ความเร็วรวดเร็วนะครับ ก็การทำสัญญาก็ง่ายๆ ก็คือมาเซ็นสัญญากู้เงิน แล้วก็เซ็นมอบอำนาจ โอนรถ ภาษาบ้านๆเรียกโอนลอยนะครับ ก็รถก็ยังเป็นชื่อของลูกค้าหรือลูกหนี้อยู่นะครับ เมื่อถึงเวลาที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ไม่ชำระเงินนะครับ ทางไฟแนนซ์ก็จะส่ง หน่วยจรยุทธ์ไปนะครับ ก็คือพนักงานหรือ พนักงานติดตามหนี้อาจจะเป็นบริษัท นอกที่ทางไฟแนนซ์ว่าจ้างมานะครับ มาติดตาม นำทรัพย์คืนกลับไปนะครับ ในกรณีนี้คือ รถไม่โอนนะครับ ถามว่า ไฟแนนซ์มีสิทธิ์ยึดรถคุณไหม ไม่มีนะครับ เพราะเหตุใด เพราะว่า รถ กรรมสิทธิ์ในรถยังเป็น ของคุณอยู่นะครับ เพราะไม่ได้มีการ โอน ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ แค่ว่าทางคุณ ให้ ไฟแนนซ์นะครับ ถือเล่มหรือยึดถือเล่มทะเบียนไว้ นะครับ ทางไฟแนนซ์ไม่มีสิทธิ์มา ยึดรถของคุณนะครับ เขามีสิทธิ์แค่เจรจา และขอนำรถคืน หรือนำทรัพย์สิน คืนกลับไปนะครับ ไม่มีสิทธิ์ยึดนะครับ บอกไว้ก่อนเลยจากคลิปที่แล้วว่า คุณ ก็ควรตรวจสอบดูว่า เมื่อคุณมาทำสัญญา คุณทำสัญญาอะไรนะครับ กับทางไฟแนนซ์สัญญาเช่าซื้อ หรือสัญญากู้เงินนะครับ สิทธิ์ในการบังคับหนี้มันจะแตกต่างกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องนี้ ผมเคยเป็นทนายจำเลยนะครับ ในเรื่องนี้ พนักงานชุดยึดนะครับ มายึดรถเนี่ยนะครับ รถไม่โอนเนี่ยครับ แล้วทางเจ้าของรถ แจ้งความ นะครับ เกิดเรื่องนะครับ ศาลชั้นต้นพิพากษาครับ พิพากษาจำคุก 4 ปีครึ่งนะครับ พิพากษาให้ทางชุดยึดหรือจำเลยนะครับ ติดคุกนะครับ ไม่รอลงอาญา 4 ปีครึ่ง เดชะบุญด้วยความ เมตตาปราณีของศาลอุทธรณ์นะครับ ศาลอุทธรณ์พิพากษา รอการลงโทษนะครับ เป็นบุญมากนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นต่ออีกชั้นหนึ่งฎีกานะครับอัยการฎีกา เดชะบุญอีกครับว่า พิพากษาเหมือนศาลอุทธรณ์ก็คือ รอการลงโทษครับศาลให้เหตุผลว่าไงนะครับ ศาลให้เหตุผลว่า ทำไม ทางไฟแนนซ์ นะครับ ไม่ใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้อง บังคับคดี แล้วก็ไปยึดทรัพย์ นะครับ ทำไมไม่ใช้วิธีนี้นะครับศาลท่านให้เหตุผลไว้แล้วก็ ทาง พนักงานชุดยึดก็ไม่เคยกระทำความผิดครับศาลท่านก็ปราณีนะครับรอการลงโทษนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในกรณี รถไม่โอน ไฟแนนซ์ ไม่มีสิทธิ์มายึดรถคุณนะครับ เขาใช้ได้อย่างเดียวคือ คุณยินยอมนะครับหรือใช้ สิทธิทางศาลในการฟ้องร้องบังคับคดีและยึดทรัพย์ของคุณนะครับจำไว้นะครับ สวัสดีครับ